きっかけが何だったかは覚えていない。ただ物心ついた頃にはもう憧れていた。誰もが子供の頃にヒーローに憧れるように、そうなりたいと思った。影の実力者に。
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเด็กชายชาวญี่ปุ่นที่หลงไหลเทพในเงา ตัวตนที่มาแทรกแซงเหตุการณ์ และแสดงฝีมืออันร้ายกาจจากเงามืดที่ได้ถูกรถบรรทุกชนเสียชีวิต และได้เกิดใหม่ในต่างโลก ในนามซิดคาเกโนและแกล้งทำตัวเป็นคนอ่อนแอ ต่อหน้าครอบครัวและพี่สาวของเขา อย่างแคคาเกโนแต่ทว่าเวลาที่เขานั้นอยู่ตัวคนเดียว ก็ได้ทำตัวโชว์เทพ แถมยังคาดเดาไม่ได้ อยู่มาคืนหนึ่ง เขานั้นได้ไปปราบพวกโจรและได้ช่วยเอลผมทองจากกรงขัง และรักษาอาการป่วย ที่เรียกว่าปีศาจสิงสู่ อาการป่วยที่จะทำให้ร่างกายของผู้ที่โดนนั้นเน่าเปื่อย ให้กับเธอ นั่นจึงทำให้เธอนั้น พร้อมจะตอบแทนบุญคุณเขาด้วยชีวิต ซิดจึงได้ตัดสินใจ ให้เธอนั้นมาเข้าร่วมในการเป็นเทพในเงากับเขา พร้อมกับตั้งชื่อเธอว่า alpha โดยซิดก็ได้เล่าเรื่องการคืนชีพของเทพมารเดโบลอสและลัทธิเดโบลอสว่าเป็นที่มาของโรคปีศาจสิงสู่ที่เธอโดน ซึ่ง alpha ก็ได้ตอบตกลงเข้าร่วม เพราะไม่อยากให้มีใครต้องบาดเจ็บ และล้มตายจากลัทธิเดโบรอสแบบเธออีก และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ Shadow Garden องค์กรในเงามืด ผู้เร้นกายในเงา และตามล่าในเงา กับเรื่อง The Eminence in Shadow ชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นเทพในเงา ซึ่งทั้งเรื่องของการคืนชีพของเทพมารเดโบลอสและลัทธิเดโบรอสนั้น เป็นแค่เรื่องแต่งล้วนๆของซีส เพราะว่าเขานั้นต้องการแค่ความบันเทิง และคนที่จะมาเล่นเป็นเทพในเงากับเขาเฉยๆ แถมบทที่เขาอยากพูดมากๆที่สุดเลยก็คือคำว่าจอมมารใกล้คืนชีพแล้วอะไรทำนองนั้น เขาจึงมีความสุขสุดๆ ที่ alpha นั้นตามน้ำเขาได้อย่างเล่นใหญ่มากๆ แถมตอนกลุ่ม Shadow Garden ขยายทีม และมีคนเข้ามาร่วมมากมาย เขาก็กลับคิดว่าคนในกลุ่ม Shadow Garden นี่แหละ ที่ไปจ้างนักแสดงเอ็กต้ามาเพิ่ม ไม่ใช่คนที่มาเข้ากลุ่มเพื่อปราบจอมมารจริงๆ แต่ทว่าไอเรื่องเทพมารและลัทธิที่เขากู่มามั่วๆนั้น กลับมีตัวตนจริง ๆ อยู่บนโลก และกำลังคลืบคลานอยู่ในเงามืดนั่นเอง และนี่นะครับก็คือความสนุกของเรื่องนี้นี่แหละ ความกาวและเบียวของพระเอก และความมั่วทรงของเขาที่มันมักจะถูกต้องในหลาย ๆ ครั้งปามีดลงไปในแผนที่มั่วๆ แต่ก็กลับมีคุกลับอยู่ในนั้นจริง ๆ มุกความบังเอิญจากความเบียวของพระเอกนี่แหละ ที่เป็นจุดเด่นและจุดฮาของเรื่องนี้ โดยชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นเทพในเงา ก็เป็นอนิเมะที่ดัดแปลงมาจาก light novel ของอาจารย์ไอซาวะไดสุเกะและวาดภาพโดยอาจารย์โทไซที่ได้ตีพิมพ์เล่มแรกในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 ภายใต้สำนักพิมพ์คาโดกาวะ ซึ่งในปัจจุบันก็ออกฉบับรวมเล่มมาแล้วทั้งหมด 4 เล่ม ซึ่งเอาจริงๆ ต้นฉบับของเรื่องนี้นั้นก็มีมาจากเว็บโนเวลที่ได้อัปโหลดลงในเว็บไซต์สโยเซสึโดยในปัจจุบันก็มีทั้งหมด 8 chapter และมีทั้งหมด 204 ตอน ซึ่งตอนล่าสุดที่ได้ลงในเว็บไซต์นั้น ก็ได้ลงในวันที่ 5 มีนาคม ปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้นั้นก็ได้รับการดัดแปลงเป็นเวอร์ชั่นมังงะที่ตีพิมพ์ลงในนิตยสารคอมเอสของสำนักพิมพ์คาโดคาวะโชเต็น โดยเริ่มตีพิมพ์ในเดือนธันวาคมปี 2018 โดยจะได้อาจารย์ซาคาโนะอันริมาวาดภาพประกอบให้ โดยในปัจจุบันก็ได้ออกฉบับรวมเล่มมาแล้วทั้งหมด 8 เล่ม ซึ่งในประเทศไทย ทั้งตัวของมังงะและ light novel ก็เป็นลิขสิทธิ์ของคาโดกาวะอมารินหรือฟินิกซ์ซึ่งในปัจจุบันฉบับ light novel ก็ออกมาแล้วทั้งหมด 4 เล่ม ส่วนทางมังงะก็เพิ่งปิด pre-order เล่ม 4 ไปเช่นกัน โอ้ลืมบอกไปนะครับ เรื่องนี้ยังไม่จบนะ และในการดัดแปลงเป็นอนิเมะก็จะได้สตูดิโอ Nexus สตูดิโอที่สร้างผลงานอย่าง Darwin's Game ซึ่งก็จะได้คุณนาคานิชิคาสุยะ ผู้ที่เคยเป็นผู้กำกับฝ่ายแอนิเมชันหลาย ๆ เรื่อง จากทางสตูดิโอ Nexus มาขึ้นกุมบังเหียน และกำกับอนิเมะเต็มตัวเป็นครั้งแรก พร้อมจะได้บทจากคุณคาโต้คานิชิ ผู้เขียนบทจากเรื่องคาราไคโจสุโนทากากิซังภาค 2 และ 3 รวมถึงในภาพ movie และเรื่องมาอิริมาชิตะอิรุมะคุงมาเขียนบทและดูแลภาพรวมของเรื่องนี้ โดยจะได้คุณอิโนะมาโคโตะผู้ที่เคยออกแบบตัวละครจากเรื่อง หนุ่มน้อยใส่ซื่อจากหมู่บ้านหน้าลาดดันเจียนมาเข้ากรุงแล้ว มาออกแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ ซึ่งนั่นก็คือตัวละคร เพราะตัวละครของเรื่องนี้เนี่ย แต่ละตัวเนี่ยน่ารักจริง ๆ โดยเรามาเริ่มแนะนำจากอะไรที่น่าหดหู่ก่อนดีกว่า กับซิดคาเกโนจูนิเบียวสุดกาว ที่คิดว่าเรื่องที่ตัวเองกูมามั่วๆนั้น เป็นแค่เรื่องเล่นๆ และเบียวเล่นตามน้ำไปเรื่อยๆ โดยไม่สนห่าเหวอะไรเลย สนแค่ความเท่ของตัวเอง แถมยังตั้งชื่อฉายาตัวเองว่า Shadow หรือว่าเงาทมิฬนั่นเอง พากย์โดยคุณยามาชิตะเซอิจิโร่ผู้ที่เคยให้เสียงพากย์อิชิคาวะโทรุจากโฮริมิยะ สาวมั่นกับนายมืดมน มาพากย์พวกเบียวเทพในเงาคนนี้ ตามต่อด้วยสมาชิกคนแรกของ Shadow Garden เอลผมทองที่ถูกซิดช่วยไว้จากโลกร้าย ที่เรียกว่าปีศาจสิงสู่ และจะถวายชีวิตเพื่อช่วยเขา อย่าง alpha พากย์โดยคุณเซโตะอาซามิผู้ที่เคยให้เสียงพากย์ทาสสาวสุดน่ารักอย่างลาฟทาเลีย จากผู้กล้าโล่พงาดมาพากย์เอลสาว ที่จะพาคนเข้ากลุ่ม Shadow Garden อีกถึง 6 คน ประกอบไปด้วย beta สาวสวยผมเงิน สมาชิกลำดับที่ 2 ของ Shadow Garden เป็นคนที่เขียนพงศาวดารการต่อสู้ของ Shadow และได้กลายเป็นนักเขียนผู้โด่งดัง แถมเธอนั้นยังหลงไหล Shadow แบบมากๆ ซึ่งก็จะได้คุณมินาเซอิโนริผู้ให้เสียงพากย์เฮสเทีย จากมันผิดหรือไงที่อยากจะพบรักใน dungeon มาพากย์สมาชิกอันดับ 2 นี้ ตามต่อที่ gamma สมาชิกลำดับที่ 3 ของ Shadow Garden แม้ว่าเธอนั้นจะเป็นคนอ่อนแอ แต่เธอนั้นก็ฉลาดมากๆ เธอนั้นรับผิดชอบในการนำความรู้ในชาติก่อนของซีดมาทำสินค้าขาย เพื่อให้มีเงินมาสนับสนุนองค์กรให้ดำเนินต่อไปได้ โดยจะได้คุณมิโมริซุซุโกะผู้ที่เคยให้เสียงพากย์เซนเกะชิโนบุจากอิซากายะต่างโลกโนบุ delta สมาชิกลำดับที่ 4 ของ Shadow Garden เป็นมนุษย์สัตว์ที่แข็งแกร่งและป่าเถื่อน ไม่ยอมฟังคำสั่งจากคนที่อ่อนแอกว่า และรับฟังเฉพาะคนที่แข็งแกร่งกว่าตนเท่านั้น พากย์โดยคุณไฟรุสไอผู้ที่เคยให้เสียงพากย์คุโจโจลีจากโจโจ้บิแซ Adventure ภาค Stone Ocean มาพากย์มนุษย์สัตว์จอมพลังคนนี้ epsilon สมาชิกลำดับที่ 5 มีนิสัยเย่อหยิ่ง แต่ก็เป็นคนที่ควบคุมพลังเวทได้อย่างปราณีตให้เสียงพากย์โดยคุณคาเนโมโตะฮิซาโกะผู้ที่เคยให้เสียงพากย์ฮินามิอาโออิจากจากุชาระโทโมสกิคุงเกมพลิกโฉมในกระสอบมาให้เสียงพากย์สมาชิกลำดับที่ 5 นี้ ส่วนสมาชิกคนที่เหลือไม่ค่อยมีบทมากนักงั้นเราไปแบบเร็วๆเลยละกันกับ zeta สมาชิกลำดับที่ 6 เธอชอบออกเดินทางไปรอบโลกเพื่อรวบรวมข้อมูล ซึ่งหน้าตาของเธอในมังงะที่ผมอ่านนั้น เธอก็ยังไม่ออกมาเลย แต่ในอนิเมะเนี่ยออกมาแล้วจ้าพากย์โดยคุณอาซาอิอายากะเจ้าของเสียงพากย์คาร่าจากอิรุมะคุงผจญในแดนปีศาจเช่นเดียวกันกับ eta สมาชิกลำดับที่ 7 ที่ก็ยังคงไม่โผล่มาเหมือนกัน แต่ในฉบับอนิเมะเนี่ยก็มีรูปแล้ว ซึ่งก็จะได้คุณคอนโดเรนาผู้ที่เคยให้เสียงพากย์นิไคโดจากโดโรเฮโดโรมารับหน้าที่พากย์เธอคนนี้ ซึ่งก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับคนในกลุ่ม Shadow Garden งั้นเรามาที่ตัวละครสมทบอื่นๆกันบ้างดีกว่า เอาแบบเร็วๆรวบรัดเลยละกัน กับแคคาเกโนพี่สาวของซีดแม้จะชอบทำตัวรังแกน้องชาย แต่จริงๆแล้วเป็นบาคอนพากย์โดยคุณฮิดาการินาเจ้าของเสียงอีกหนึ่งบาคอน อย่างอิริโดยูเมต่อด้วยจากะและเฮียโรเพื่อนของซีดที่เขาคบไว้เพื่อให้ตัวเองนั้นดูเหมือนคนธรรมดา ตามต่อด้วยโรสโอเรียนาประธานนักเรียนที่ประทับใจในความใจสู้ของซีดพากย์โดยคุณชิราอิชิฮารุกะเจ้าของเสียงพากย์ฟุรุฮาชิฟูมิโนะจากเรื่องนี้ตำราไม่มีสอนเชอรี่บานเนตสาวน้อยที่ซิดให้ช็อกโกแลตไปแบบส่งๆและสุดท้ายจึงได้มาเป็นเพื่อนกัน โดยจะได้คุณไอซาวะซายาเจ้าของเสียงพากย์ทาจิบานะยูซึกิจากเรื่องเล่าของสาวน้อยยุคไทโชและปิดท้ายด้วยอเล็กเซียมิดกาองค์หญิงที่ซิดไปสารภาพรักเพราะเกมลงทัณฑ์แต่เธอก็รับรักเขาเพราะจะใช้ประโยชน์จากเขาเหมือนกัน พากย์โดยคุณฮันซาวะคานาผู้ที่เคยให้เสียงพากย์นาคาโนะอิจิกะจากเจ้าสาวผมเป็นแฝดห่ามารับหน้าที่พากย์องค์หญิงเหลี่ยมจัดคนนี้
あなたのような方を待っていたの。よろしくね。
และนี่นะครับก็คือตัวละครในเรื่องที่จะมาสร้างเรื่องราวทั้งความกาว ความเดือดดาลความ dark นับเป็นเรื่องราวอีกเรื่องเลยนะครับ ที่ครบรสแม้ว่าจะหนักไปทางกาวของ Shadow ซะส่วนใหญ่นะนะ แต่องค์ประกอบอื่นๆของตัวมังงะที่ผมได้อ่าน ก็ทำออกมาได้ลงตัวจริงๆ ความจริงจังและความกาว มันพอดีเส้นเป๊ะฉากต่อสู้ก็ทำออกมาได้เดือดดาลเนื้อหาก็มีความเข้มข้นส่วนกาวก็มีเต็มกระปุกทำให้ผมเนี่ยชอบเรื่องนี้มากๆเพราะผมชอบอะไรฮาๆอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าบางครั้งผมจะหงุดหงิดความเบียวของซีดแบบมันจะเบียวไปไหนวะคุณพี่ โดยที่ผมพูดถึงนักพากย์ตัวละครซะเย่นยาว ไม่ใช่ว่าพวกเธอทุกคนจะบทเยอะนะ แต่เพลงปิดของอนิเมะเรื่องนี้ อย่างเพลง Darling in the Night ก็จะได้สมาชิกของ Shadow Garden ทั้ง 7 มาขับร้องเพลงปิดให้นั่นเอง ส่วนเพลงเปิดก็จะใช้ชื่อเพลงว่า Highest ที่จะขับร้องโดยวง OXT ซึ่งจากที่ผมฟังในตัวอย่าง มันก็ให้อารมณ์เหมือนเพลงยุคกลาง ผสมความเป็นสมัยใหม่เข้าไป ซึ่งผมก็มองว่าโอเคเลย เตรียมกระปุกกาวให้พร้อม และเตรียมรับชม The Eminence in Shadow ชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นเทพในเงา ในวันที่ 5 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ส่วนแอปไหนจะฉายในบ้านเรา ถ้าพวกเขาประกาศมาแล้ว ผมจะแปะลงช่องคอมเมนต์อีกที ถ้าเขาจ่ายนะนะ และก่อนจากกันนะครับบอกผมหน่อยนะครับว่าคุณชอบอนิเมะแนวต่างโลกเรื่องไหนมากที่สุด และถ้าคุณชอบสกู๊ปอนิเมะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผมที่ KiAnime ที่เดียวสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน ขอให้สนุกกับกาวกระปุกนี้นะ